มาครับโอ้ยมันเว้ย เสร็จไปอีกเสร็จไว้เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง Beyond Godlike กันไป ว้าว สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งนะครับผม วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูเจ้า Hawk กันอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้นะครับผมจะใช้ Puncher กับ Magnetar นะผสมกันใส่เจ้า Hawk ครับผมนะในเมื่อคราวก่อนนะผมลองใช้ Puncher กับเจ้า Shredder ใช่ไหม ใส่กับเจ้า Hawk ไปแล้วคราวนี้ครับผมมันจะมาลองเจ้า Magnetar ซึ่ง Magnetar เนี่ยผมมันก็เป็นอาวุธ tier 4นะสีทองมันจะไม่เหมือนกับเจ้าไอ้ Shredder ครับผมที่เป็นอาวุธ tier 3ซึ่งมันจะเป็นสีม่วง เดี๋ยวลองมาดูนะผมว่า2อาวุธเนี้ยที่ลักษณะการทำงานคล้ายๆใกล้เคียงกันเนี่ยมันจะใส่ด้วยกันแล้วมันจะ work ขนาดไหนครับผมฮอกของผมนะครับจะอยู่ที่ MK3 นะเลือดจะอยู่ที่ 182,385 ครับผมก็ถือว่าไม่เยอะไม่น้อยนะก็กลางๆครับผมแล้วก็ speed อยู่ที่ 48 ไมล์ต่อชั่วโมง แล้วก็นะผมเวลา skill ของมันเนี่ยเวลายิงไททันนะเวลาบินยิงไททันผมจะเข้า 100% เลยแต่ว่าถ้าเกิดยิงหุ่นธรรมดาครับผมมันจะเข้าแค่ 50% เท่านั้นส่วนความแรงของ skill ของ Hawk นะมันจะขึ้นอยู่กับอาวุธต่างๆครับผมถ้าเกิดเป็นอาวุธ tier 4เนี่ยก็จะแรงสุดถ้าเป็นอาวุธ tier 3 tier 2 tier 1อะไรอย่างนี้ความแรงของ built-in Hawk เนี่ยมันก็จะลดลงมาครับผมไม่ได้ยิงแรงเท่ากันทุกแบบทุกชนิดนะครับผม เพื่อนๆนี่อาจจะไม่รู้กันนะว่าความแรงมันขึ้นอยู่กับอาวุธที่ติดตั้ง ประมาณนี้เลยส่วนพลขับนะครับผมก็จะยืมจากเจ้าเอาจุนมา skill ก็จะประมาณนี้เลยครับผม skill เฉพาะก็จะใช้ไม่ได้นะ skill เอกลักษณ์ของน้องอาริกา ส่วนโมดูลนะครับผมก็จะใช้ Last Stand Nuclear Amplify แล้วก็ Anti Control ครับผม Anti Control เนี่ยจริงๆผมใช้เวล1เนี่ย พอมันการ5วินาทีใช่ไหมมันก็แบบ cooldown นานมากแต่ ก็ยังดีกว่าผมเวลาบินครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยเวลาโดน ล็อกขาโดนลด damage อะไรมันจะได้ไม่โดนครับผม นะโอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเจ้า Hawk Puncher Magnetar ผสมกันเนี่ยมันจะทำงานได้ work สักแค่ไหนครับผมไปกันเลยว้าว แหมไม่จ้องคนอื่นเลยนะจ้องแต่หมอก่อน ใครเขายิงหมอก่อนโอ้โหใจร้าย <laughs> เน่ฟ้าฟ้าปุ๊บปุ๊บเจาะโล่เจาะโล่ ล่วงร่วงล่วงฟ้าล่วงเดี๋ยวอย่างนี้มาหุยติดล้านเลยโคตรแรง อะไรกัน ติดโล่อีก เรียบร้อยไปโอ้โห เฮ้ยคือแบบมันแรงมากๆเลยนะ ติดล้านเลยนะ ใส่แล้วใส่แล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวขอเข้าระยะก่อนไอ้นี่ยืนกากันกันไปแล้ว <laughs> เฮ้ยวูรึบหายวืบหายอ่ะ โอ้โหเนี่ยครับบินแล้วครับฮอก ฟ้าบินมาเจาะโล่เลยมา เจอเข้าให้เจอเข้าให้จะบินหนีไปไหนจะหนีไปไหน ร่วงกันไปร่วงเพราะโอ้ยดอดอดอ ก่อนล็อกไว้ก่อนโอ้โหโว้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  มาครับผมมาครับผม ว้าวว้าวว้าว บินแล้วลูชาดอน้อย เจ้าไม่รอดหรอก โดดติดเนินเด๋อดิเด๋อดิ วายวายไม่เก่ง <laughs> เราเป็นบ่อยนะโดดติดเนินนี้เนี่ยคึบนี่พอดีเป๊ะ นู่นไอ้นู่นนู่นนู่นอุ้ยเกินระยะเกินระยะไม่ได้ละไม่ได้ละ โอ้โหมูลูเมะเราซัดเข้าตรงกลางนี่โหดมากอ่ะ บอกเลยว่าเจ็บครับผมดอกนี้นะ ไป let's go โอ้โหแน่นแน่น โอ้โหโว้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  นี่ครับผม อ๋อแคนไลน์ครับแคนไลน์ ไหนไหนไหน มาคุยกันหน่อยสิมาคุยกันหน่อยสิครับ โอ้ โลขึ้นโลขึ้น ว้าวโอเคเราจะไม่ให้ใครจัดการคนไทยเราจะจัดการกันเอง <laughs> ขอโทษนะ โอเคครับ Hawk บินแล้ว Hawk บินแล้ว เฮ้ยหมิงเหรอไม่เอาไม่เอาไว้ก่อนแล้วกันไกลเกิน นี่ครับจัดการตัวนี้ก่อน เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียวติดร้านติดร้านโอเคติดร้านก่อนนะ ปึ๊บเรียบร้อยไป โอเค มา แหมพลิ้วพลิ้วพลิ้ว เฮ้ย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  เสร็จไปก่อนเสร็จไปก่อน โอ้โหเลือดเหลือ 20,000 เดี๋ยวก่อนแล้วเราต้องแบบ รอ take off ก่อนปึ๊บเข้าไป บินละจ้า จึกเขาให้ เรียบร้อยไป ตัวนี้อะไรเนี่ย พิงอ่ะทิ้งพิง โอ้โอลงแล้ว มาฮอกบนเรือต้องเลือดเหลือน้อยนะแต่ว่าปืนอยู่ครบนะผมว่ามันโอเคนะ เฮ้ยล็อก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 ไว้ก่อนอุ้ยหม้อไฟหม้อไฟเสร็จเลย ปรึ้มเข้าให้ Titan Slayer Titan Slayer เว้ยเฮ้ยเว้ยเฮ้ย เฮ้ยมันเว้ยเฮ้ยใช้ได้นะเนี่ยอุ้ยเลือดเด้งอ่ะ มาแนนใช่ไหมเนี่ย จึกเข้าให้ครับ อู้ หลบเขาหลบเขาหลบ ว้าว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  โอ้โหแตกย่างแตกย่างบินโอเคโล่แตกแล้วนะ เฮ้ยมันแบบ ฮิวเลือดสู้ดีจัง แต่ก็ไม่วันล็อกรอ หายไปไหนวะเฮ้ยเฮ้ย ไอ้นู่นครับนู่นครับตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้นเอ้าเปลี่ยนเป้าอีกอ่ะ โอเค เจาะโล่ไปก่อนเลยเผื่อไว้เผื่อไว้โอ้โหไม่ทันไม่ทันเว้ยเฮ้ย วาย ไปเอาเสาก่อนแล้วครับผม <laughs> เพลินไปแล้วเพลินไปแล้วผมนี่นะ เว้ยหลบไล่หลบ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 หูซ้ายขวาหน้าหลังเต็มเต็มล่วงเลย Hawk Puncher ครับผมแล้วก็ใช้ Magnetar นะ น่าจะแรงดี ไปหาตัวแรงๆยิงกันดีกว่า <laughs> อุ้ยทางนี้นะทางนี้นะ ว้าวเรือโคตรเด้งอ่ะ มาก่อนเลยมาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่ง ว้าวว้าวหลบก่อนเลยจ้าโอโรจินะจ้า <laughs> อุ้ยแนนเข้ากลางครับ อู้เอาละเอาละมันเล่นมันเล็งผมละ นั่น ว้าวว้าว เลือดเด้งเว้ยเฮ้ยเลือดเด้งเว้ยเฮ้ย โว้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 ว้าวหุยเลือดโคตรเด้งดีอ่ะ แต่เราก็ดูดเข้าไปฮอกดูดไปเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โหเต็มเลยลุมเสี่ยวบ้านเต็มเลย ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว นี่ก็เฟนเลียอีกเสร็จกันเอา Hawk Puncher รู้สึกว่ามันจะมีตัวแท้งๆใช่ไหมฟอลคอนอย่างเงี้ย โดน Puncher นี่ล่วงง่ายๆเลยครับอุ้ย อันนั้นฮอกเหรอ น่ะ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 โลกขึ้นยิกๆเลย โอเค มาจ้า ซื้อเขาให้ครับผมเพิ่ม damage ไปเล็กน้อย โอ้โหเลือดเด้งอ่ะ แต่ฮอกก็ยังดีนะเนี่ยดูดิดูดิทำงานแบบเข้าพวกเอ้า หายไปไหน อยู่นี่อยู่นี่ ไม่รอดไม่รอด โอเคครับผมเรา reload ก่อน reload ไอ้นี่ตัวอะไรเนี่ยแอบอยู่ตรงนี้ ช่วยเพื่อนตรงนี้ก่อนดีกว่า เรียบร้อยไปหุยฟ้าพับหลบก่อนหลบก่อนฟ้าเราต้องรอ skill เอาให้ติดล้าไปก่อนติดล้าไปหนึ่ง บินมาครับโอ้เซอร์เบรัสเอ้ยเอเลบัส โอ้ เจาะโล่ไงเจาะโล่ไง <laughs> เอาขอโล่บ้างดิ เนี่ย Puncher โล่หนาไงก็ไม่โอ้ยเราวนะหูยหูยเฮ้ยเฮ้ยมันฝ่าดงมาเลยเว้ยเฮ้ยใจเย็น เฟส แหม แหมเอาใหญ่ ไม้หัวก็จะ ผิดธรรมชาตินะอย่างเงี้ยฝ่าดงเข้ามา เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ยโอ้ย มาครับโอ้ยมันเว้ย เสร็จไปอีกเสร็จไว้เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง Beyond Godlike กันไป ว้าวมาเฮ้ย Puncher มันสะใจมากๆเลยนะ แต่เอเลไบตัวหนึ่ง ไปครับผมไปหาเอเลเบิร์ดกัน โว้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  ตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยหายตัวได้ด้วยว้าลุยสวยสวยสวยละสวยแล้วผมสร้างไงสร้างไง ปึ๊บเข้าไปเรียบร้อย Beyond Godlike ไอ้ Living Legend โอ้ยหิวหิวหิวไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว มาลง Hawk แล้ว ไหนไหน อยู่ไหนกัน แล้วครับผม Puncher Puncher ร้อนๆจ้า ยานแม่ใส่ไปก่อนจ้าเปลืองเซลล์ไม่อยากกดบึ้มไปบึ้มไป โอเค แน่แน่แน่ ว้าว้ามามาอุ้ยอืดอ่ะอืดอ่ะอืดเวอร์เจอแล้วมิง มิงน้อยเพิ่ม damage นิดหน่อยเอ้ย อ้าวจะลงรีบลงรีบลงลงลงไปอุ้ยมีโล่มีโล่สารต่อด้วย Puncher หลบหลังหลบหลัง ไม่รอดไม่รอดไม่รอดว้ายมังกร โอ้ my god มีโล่ไงตัวนู้นก่อนก็ได้โอเคมังกรจะไปไหนจะไปไหน ลงแล้วหงอยลงแล้วหงอย มาสิจ้า โว้โว้โว้บินแล้วบินแล้วเขาบินแล้วบินแล้วตัวอะไรเนี่ย ฟาลคอนเหรอ มา โอ้ยอุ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 ้ยหลบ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 ไกลไกลหลบไกลไกลเฮ้ยเสาแดงว่ะเฮ้ยทำไมแดง มีตัวแอบข้างหลังเหรอเฮ้ยนี่ไงเอานี่ไงเสร็จเลยปะปะปะบ้าแล้ว อยู่บ้านกันหมดเลยทุกคน ไม่พยายามไปเอาเสากันเลยนะ อ๋อเอา Hawk Puncher ไปกิน เอาเปลี่ยนเป้าโอ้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  โอเคมา โหว่า อะไรกันเนี่ยเล่นอะไรกันเนี่ย ก็ไม่เข้าใจจริงๆ โอ้โอ้โอ้แล้วมันจะแบบได้ไหมเนี่ย เอาไปก่อน เสากลางได้เสากลางได้ขอตีตื้นคืนขึ้นหน่อยเฮ้ย โอเคครับผมอะไรไงต้องไปเอาเสาก่อนไง มา เฮ้ยแบบโหเสาตามอยู่มหาศาลเลยอะ ไม่มีทางที่จะแบบชนะง่ายๆได้เลยนะเนี่ย โอเคมีเกิดไหม ล็อกไว้ก่อนทันไหมเนี่ย อู้ล็อกไม่ได้ด้วยนะแต่ว่า เราก็ต้องยิงไปก่อนครับผม ช่วยเพื่อนก่อนเอาเสาได้แล้วเอาเสากลางเสียอีกแล้ว โอ้ my god ยานแม่ใส่เข้าไป ว้าเรียบร้อยเรียบร้อยเฮ้ยพี่ไม่ได้มาง่ายๆเอ้ยโอ้ยแรงแรงแรง เฮ้ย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 ปั๊บ มาได้ไงเนี่ยโอ้โหก็ยิงตรงนู้นไปสิ มายิงอะไรเรา โอ้ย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 เรียบร้อยครับผม โอ้โอ้โอ้แนนแนนแนนนะ ว้าวอันนี้ก่อนละกันใกล้ตายแล้วมัน warp มาแน่เลยว่ะเฮ้ย โว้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  เสร็จกัน โอ้โห เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมเอาตัวไหนเนี่ยเอาไอ้นี่ไอ้นี่ทะลึ่งแล้วทะลึ่งแล้ว ว้าบไง <laughs> แล้วเมกันไป อ่ะงงดิเฮ้ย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 หมอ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 เสร็จเลยเรียบร้อย กลับมาลงจอดกันแล้วผมว่าไอ้ Puncher Magnetar เนี่ยผมว่ามันเข้ากันจริงๆไอ้ Shredder มันก็เข้ากันสุดใช่ไหมจังหวะ reload unload อะไรพวกนี้ผมมันเท่ากันแต่ว่าเจ้า Shredder กับไอ้ Puncher กับ Magnetar เนี่ยผมว่ามันทำงานได้โอเคกว่า ไม่รู้นะผมว่าแบบ damage ตอนนั้นมันแรงกว่าจริงๆใช่ไหมแต่ว่าเวลาที่ Puncher มัน reload เนี่ยตัว Magnetar ครับผมมันก็ยังมีกระสุนยิงอยู่ มันอาจจะแบบเฮ้ย Puncher ยิงไม่ตายเลยนิดนึง Magnetar ก็สามารถซับเข้าไปต่อได้ครับผม แล้วไอ้ Magnetar เนี่ยมันก็ยิงได้ระยะ600สามารถแบบเฮ้ยล็อกฟ้าไปก่อนแล้วเราเข้าไป100อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราค่อยใช้ Puncher ยิงหนักๆก็ได้อยู่ครับผมแล้วยิ่งใช้คู่กับไอ้โมดูลเจาะโล่ด้วยนะแหม ฟาบก็ฟาบเถอะ <laughs> แต่ว่าบางทีแบบยิงแน้นยิงอะไรพวกแทงๆเข้ายากหน่อยครับผมเพราะว่าตอนนี้ Hawk มันยิงเข้าหุ่นเล็กแค่ 50% นั่นแหละครับผมเพื่อนๆปัญหาหลักๆเลย <laughs> แล้วยิ่งตอนนี้มีแนนมาโหจ้องเลย Hawk บินลงเมื่อไหร่แนน warp มาทันทีติดประชิดตัวแล้วยิ่งโอโรจิครับผมมันจะมาแบบ เงียบๆเลยนะมาข้างหลังเงียบๆพอเราลงปุ๊บโดนหลอยตูดครับผมเสร็จกันนั่นแหละผมมันก็ต้องตอนนี้ Hawk เนี่ยมันก็ต้องระวังตัวมากขึ้นกว่าแต่ก่อนมากมายครับผมแต่ก่อนเป็น meta ตอนนี้ก็ ตกจาก meta ลงมาแต่ก็ยังเล่นได้ดีอยู่นะผมว่าแล้วสีดำนี่ก็สวยมากๆเลย อันนะโอเคผมเพื่อน ยังไงเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมคลิปนี้ผมต้องขอตัวก่อนเอาไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับผมบ๊ายบายวู้ฮู้ฮอก